โอกาสครับอาจารย์ครับ ขออนุญาตตัดกลับมาที่เมื่อกี้ว่านั่งนิ่งๆแล้ว
อืม
ถ้าจิตไม่ ไหวเคลื่อนไหว
ไม่ไหวโคลงใช่
ก็กายก็จะไม่ไหวโคลง
กายก็จะไม่ไหว
อันนี้กำลังจะสื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วต้องนั่งได้นิ่งเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม นั่งได้นิ่งใช่
สมาธิถึงจะเกิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
แล้วถ้าเราไปเทียบกับการ เดินจงกรมหรือเดินทำสมาธิอันนี้ร่างกายไม่นิ่งเลยนะครับอย่างนี้ต้องไม่นิ่งเปล่าครับเพราะถ้าเดินคือต้องเดินถ้าคุณนิ่งนี่แสดงว่าไม่ใช่อีกอย่างนั้นเปล่าครับ
อืม อืม อ่า คือนิ่งนิ่งในแบบท่าเดินไง พระเจ้าจึงบอกเดินหรือว่าเดิน ก็เดิน
เพราะคุณกำลังเคลื่อนไหวอยู่นะครับ
ใช่รู้ว่าเคลื่อนไหวแค่นี้ อยู่ในท่าไหนก็อยู่ท่านั้น
อืม
นะ การการเดินที่นิ่งกับการเดินที่ฟุ้งก็จะอาการต่างกันอีกนะ
ต่างกันอืม
คนที่เดินแล้วนิ่งก็จะจะอาการแบบหนึ่ง นะ
อืม
ก็ก็ก็จะนิ่งแบบเดิน นะ
อืม ถ้าอย่างนั้นใช้ตรรกะนี้ย้อนกลับมาที่นั่งถ้านั่งแล้วไม่นิ่งแสดงว่าฟุ้ง
อืม อ่า ก็เริ่มฟุ้งละ
โอ้
เพราะจิตจะขยับ
ถ้าอย่างนั้น จิตไม่ต้องจิตจะต้องไม่ขยับ
ใช่จิตจะต้องไม่ขยับ ถ้าจิตขยับปุ๊บกายก็ขยับด้วย
อืม
นะ
อืม อันนั้นก็หมายความว่า
คือคือถ้าเราจะทดลองนะเราทดลองง่ายๆว่า
ครับ
เราลองนั่งแล้วเราตั้งใจว่าเราจะไม่ขยับไม่กระดิกเลย
ล็อกเลยนะครับ
ล็อก นะ ว่าเราจะไม่ขยับกายเลย
อืม
พรรษาแรกๆเนี่ยลองกันบ่อย แล้วเราจะเห็นเลยว่าจะขยับเนี่ยแม้นิ้วขยับนิดเดียวจะเกาจะอะไรจิตมันสั่งก่อน
อืม
พอมันจะสั่งมันจะคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะติดตรงที่เอ๊ะเราจะไม่ขยับนี่ นะมันก็จะคิดแล้วใช่ไหม มันคิดก่อนหมดเลย
จะเห็นตรงนี้ชัดใช่ไหมครับ
ใช่หรือแม้แต่จะก้มจะเมื่อยเนี่ยมันเมื่อยนะก้มหน่อยแอบมันคิดก่อนละนิดหนึ่ง
อืม
นิดหนึ่งมันต้องคิดเนี่ยเพียงแต่คนนั้นไม่เห็นแค่นั้นน่ะ สังกปะเนี่ยมันปรุงขึ้นมา
ตรงนี้ก็เลยเป็นอาพาธของสมาธิหรือเปล่าครับ
นะฮะใช่ใช่
เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติที่ดีที่ที่ถูกต้องที่ควรก็คือ
อืม
ต้องตั้งอกตั้งใจที่จะนิ่งให้ได้ใช่ไหมครับ
นิ่งทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวละเอียดที่มันไม่ค่อยเห็นไง
อ่า
เพราะว่าตัวฟุ้งเยอะๆเนี่ยกว่าจะกำจัดมันเสร็จใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตัวนี้กว่าจะมาเห็นน่ะ
เจ้าของร่างอาพาธไปแล้ว
นาน อ่าอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันนานกว่าจะเห็นไง
อืม
เพราะว่านั่งแรกๆมันก็โอ้โหพยาบาทคนโน้นเบียดเบียนคนนี้เต็มหัวไปหมดใช่ไหมเรื่องในชีวิตน่ะใช่ไหม
อืม ฟุ้งมาหมดเลยครับ ครับ
อ่าดูหนังฟังเพลงอะไรเต็มเข้ามาในหัวหมดอ่ะ
สัญญาบาง บางสัญญาเดิมๆหลายสิบปีมาแล้วนี่
ใช่ ใช่
พอปรี๊ดขึ้นมาเลยนะครับ
อืมอืมใช่ไหมแล้วเราก็จะเห็นน่ะไอ้เรื่องที่ไม่ดีปื๊ดขึ้นมาเนี่ยใจเรากระเพื่อมแล้วใช่ไหม
ครับครับ
เรื่องที่ดีใจเราก็กระเพื่อม จะเห็นหมดเลยกว่าจะคุมตรงนี้ได้
อืม
แล้วกว่าจะเรื่องมาคุมอิริยาบถ อีกหลายขั้นตอนนะ
อืม
ดังนั้นเวลา อภิสมาจารหรือเสขิยวัตรเนี่ยโยมเห็นไหมมันเป็นการคุมอิริยาบถ
ช่วย อืม
นะอย่าเดินไกวแขนอย่าผ้าโพกหัวมีสายตาทอดลงต่ำนะเวลาไปในละแวกบ้านนะ อ่าอย่าทำอย่างนี้อย่างนี้คุมทั้งเวลากินเวลาอุจจาระปัสสาวะอย่าบ้วนน้ำลายในน้ำนะการบ้วนน้ำลายก็ต้องระวังเราบ้วนกันอยู่เรื่อยๆเราก็ต้องระวังใช่ไหมอ่าการจะทำอะไรเก็บรายละเอียดหมดเลย
ฝึกสำรวม
ฝึกสำรวม
ขูดเกลา
ฝึกเพื่อให้เห็นการปรุง
ครับ
เพื่อให้อากัปกิริยามันขยับ เพราะจิตจะต้องปรุงก่อน ดังนั้นใครคุมตรงนี้ได้คุณจะเห็นอาการจิตข้างในของคุณ
อืม
ของตัวเองที่เห็น
ชั้นสังกัปปะเลยนะครับ
ใช่ใช่ละเอียดมาก
โอ้
เนี่ย ถึงพระเจ้าถึงบอกมันได้ประโยชน์ไง
อืม
และคนที่ไม่ไม่ทำตรงนี้ก็จะเสียประโยชน์เพราะถ้าทำปุ๊บได้ถึงอรหันต์แต่พอทำไม่บริบูรณ์ปุ๊บก็จะลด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 ระดับลงมาเรื่อยๆ
อืม อ่า
อืม
มีผลทันทีเลยนะครับ
ใช่ใช่
ความหยาบความละเอียดของ
ใช่
ระดับชั้นของอริยะเลยนะครับอภิสมาจารย์เนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ถึง
เพราะคุณไม่ได้ขูดไม่ได้เกลาไม่ได้ฝึกนะครับ
ใช่ ใช่ถึงแม้จะไม่ขวางมรรคผลนะคุณได้โสดาโอเค
ก็ชุ่มแช่ยาวเลยถ้าเกิดไม่สนใจตรงนี้ใช่ไหมครับ
เออ ใช่ ใช่ศีลนั้นเป็นเบื้องต้นพรหมจรรย์คุณบริบูรณ์
ครับ
แต่พิสมาจารย์คุณไม่บริบูรณ์พวกเนี่ย
ไม่ผ่าน
คุณก็จะจะตกระดับไป นะ
อืม
แต่ทีนี้ก็จะมีอีก
อืม
ในเสกสูตรที่สี่เนี่ยก็จะเปรียบเทียบไว้
อืม
<coughs> ซึ่งเสกสูตรที่สี่เท่ากับ ลิงก์เชื่อมกันระหว่างศีลกับปัญญาเลย
อืม
โดยโดยอันเนี้ยโยมจะเห็นว่าผู้เจ้าจะไล่ตั้งแต่ศีลบริบูรณ์สมาธิพอประมาณปัญญาพอประมาณ
อืมอืม
ศีลบริบูรณ์สมาธิบริบูรณ์ปัญญาพอประมาณศีลบริบูรณ์สมาธิบริบูรณ์ปัญญาบริบูรณ์
ปัญญาพอประมาณ ครับ
แต่พอเสกสูตรที่สี่เนี่ยหยิบมาท่อนเดียวคือศีลบริบูรณ์สมาธิบริบูรณ์ปัญญาบริบูรณ์ใช่ไหม
สมาธิบริบูรณ์และปัญญาบริบูรณ์ครับ
แต่ส่งผลอะไรให้เป็นอรหันต์ไล่มาถึงโสดาบัน
โสดาบัน
นะ ทีนี้ มองได้สองมุมคืออะไร เพราะก่อนศีลบริบูรณ์เนี่ยผู้เจ้าบอกว่าเธอต้องอาบัติบ้างย่อมออกบ้าง
ใช่ครับ
ในอภิสมาจารพวกนี้ใช่ไหม
อาจารย์อืมอืม
นั่นคือความที่เราบกพร่องตรงนี้ แม้จะบริบูรณ์สามอัน
อืม
ก็ยังส่งผลมาให้ ลงได้ทุกระดับ
อืม
แต่ในมุมเดียว มุมเดียวกันที่มองย้อนกลับ เพราะความบริบูรณ์ทั้งหมดเนี่ย อันที่บริบูรณ์สุดท้ายคือบริบูรณ์ด้านปัญญา คุณบกพร่องใช่ไหมแต่ปัญญาคุณบริบูรณ์เนี่ยก็ทำให้คุณแตะอรหันต์ได้เลยนะ
อืม
อืม ก็ได้ สามารถเชื่อมได้ทั้งสองมุม ว่าถ้าบกพร่องเนี่ยคุณต้องเติมอะไรถ้าปัญญาคุณบริบูรณ์ปุ๊บคุณ หลุดพ้นเลย แม้ตรงนี้จะยังบกพร่องอยู่ก็ตาม แต่ในมุมกลับกัน ในความบริบูรณ์ของทั้งหมดเนี่ยถ้าคุณบกพร่องคุณก็ยังลดระดับลงมาได้
ไม่ใช่หมายความว่า
อืม
ได้ถึงอนาคามีแล้วลดระดับลงมาสกทาคามีแต่หมายความว่าถ้าอภิสมาจารย์ในกลุ่มอภิสมาจารย์ที่คุณล่วง
อืม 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 อืม
แล้วบางบางกลุ่มในในในข้อย่อยนะครับ
อืม
ไม่สามารถจะดันให้คุณสูงจากอนาคามีขึ้นอรหันต์อย่างนี้ใช่หรือเปล่าครับไม่ใช่ได้แล้วแล้วก็ไหลลงมาเป็นสกทาคามีไหลลงมาโสดาบันนะครับคงไม่ใช่อย่างนั้นไม่ไหลนะครับ
อืม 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 อ๋อไม่ไหลไม่ไหล ไม่ไหลคือ
เพียงแต่จะแช่ยาว
ใช่คือจะแช่ยาว
ครับ
คือถ้าใคร ในความเป็นอริยะเนี่ยถ้าใครได้ขั้นไหนแล้วเนี่ย
ขั้นไหนแล้วก็ขั้นต่ำ
ตกไม่ได้
ตกไม่ได้ไม่มีต่ำกว่านั้น
ใช่ เรียกว่าเป็นผู้มีธรรมอันไม่เสื่อมนี่คือคุณสมบัติหนึ่งของอริยบุคคล
อ่า
คือถ้าใครได้แตะตรงไหนแล้วจะเสื่อมกว่านั้นไม่ได้ มีแต่แช่ยาวหรือว่าก้าวช้า ก้าวเร็วตามอินทรีย์
ดังนั้นในเสกสูตรสี่ล่วงสิกขาในที่นี้ก็หมายความว่ามันจะทำให้อริยะคุณยืดยาวนิปปัญจะ
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่คือเนิ่นช้าเป็นความเนิ่นช้า
ราโม เท่านั้นเนิ่นช้า
ใช่
สาธุครับ